อ่ะโอเค เอาแบบไม่หลอมก่อนนะครับ แบบไม่หลอมเนี่ยมีป้องกัน guard break มาให้นะครับ มีเพิ่ม heal มาให้ มีเพิ่มโจมตีป้องกันมาให้ ซึ่งเอาจริงๆ พวกนั้นไม่ได้สำคัญมากนะครับ เรามาดูกัน ดีกว่าว่า activation rate เนี่ยของเขามีอะไรนะครับ activation rate นะครับสามารถ apply ให้กับทุกคนในทีมเลยนะครับ เพิ่ม damage ต่อ destruction justice แล้วก็มีบรรทัดที่2นะครับ เขียนว่าเพิ่ม damage ต่อ order แล้วก็ cruelty คืออะไรนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันคือค่าสัญชาตญาณนะครับ โดยทุกตัวละครในเกมเนี่ยจะมีค่าสัญชาตญาณ อยู่นะครับ อย่างเช่นวิธีการดูง่ายๆนะ ตัวละครที่เป็นมนุษย์ฮีโร่นะครับจะเป็น justice นะครับผมก็คือความยุติธรรม เช่นแบบกัปตันอเมริกาสไปเดอร์เกวนนะครับไอรอนแมนมูนไนท์เซนทรีอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดคุณเป็นวายร้ายแต่เป็นมนุษย์เนี่ยก็จะเป็น cruelty นะครับหรือว่าความอำมหิตความโหดร้ายนะครับเช่นแบบด็อกเตอร์ดูมคาเนจเวนอม ใครกัน พวกแบบแก๊ง Sinister Six อะไรเงี้ยนะครับส่วนถ้าเกิดคุณเป็นวายร้ายแล้วคุณไม่ใช่มนุษย์เนี่ย แบบโลกิแมดลินแมกนีโตก็คือจะเป็น destruction นะครับก็คือการทำลายล้าง ส่วน order เนี่ยมันแปลได้หลาย context มากนะครับ order ก็อาจจะเป็นหมายถึงแบบ คำสั่งหน้าที่อะไรเงี้ย order เนี่ยก็คือฮีโร่แต่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็น X-Men Inhuman หรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่มนุษย์อะเอเลี่ยนอะไรเงี้ยก็คือจะเป็น order เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการจำง่ายๆนะครับ มี 4 ค่าสัญชาตญาณแล้วมันก็จะแบ่งตามนี้เลย มนุษย์ฮีโร่ มนุษย์วายร้าย ฮีโร่ไม่มนุษย์ แล้วก็วายร้ายไม่มนุษย์นะครับ แล้วก็พวกค่าสัญชาตญาณพวกนี้เนี่ยมันจะอิงตาม ร่างต้นของตัวละครนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมมีเวนอมมีเนมอร์ใช่ไหมที่อาจจะทำให้ทุกคนสับสนนะครับเนมอร์เนี่ย ถึงยูนิฟอร์มล่าสุดเขานะครับจะเปลี่ยนให้เขาเป็น วายร้าย X-Men แต่ว่าร่างต้นของเนมอร์เนี่ยหรือว่าตอนที่ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มเนี่ยเขาเป็นฮีโร่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าสัญชาตญาณของเขาเนี่ยจะเป็น order นะครับเช่นเดียวกันกับเวนอมเวนอมเนี่ยเป็นฮีโร่มาหลายยูนิฟอร์มมากนะครับแต่ว่าร่างต้นของเขาหรือว่าร่างของเวนอมตอนที่เขาถอดยูนิฟอร์มเนี่ยจะเป็นวายร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า instinct ของเขาเนี่ยจะเป็น cruelty เหมือนกับ Carnage เหมือนกับ Doctor Doom เหมือนกับ Doctor Octopus เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย activation rate ก็คือการเพิ่ม damage ต่อตัวละครพวกนั้นน่ะ ที่มีค่าสัญชาตญาณเนี่ย เพิ่มขึ้น 20%เอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจาก การที่จะเขียนว่าเพิ่ม damage ต่อวายร้ายหรือฮีโร่ 20%หรอก แค่มันเปลี่ยน wording อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดตอนแรกนะ แต่คือจริงๆ มันไม่ได้แค่เปลี่ยน wording นะครับ เพราะว่าการที่เราจะสามารถตีตัวละครที่มี destruction justice order cruelty ได้เนี่ย ตัวละครที่คุณจะไปตีเนี่ยมันก็ต้องมีค่าสัญชาตญาณพวกนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่แบบเป็นฮีโร่หรือวายร้ายโดยทั่วไป คืออย่างเกียร์ CTP of Insight หรือว่าเกียร์ Sub เนี่ย มันเขียนว่าเพิ่ม damage ต่อ Wildlife และฮีโร่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถเอาไปตีตัวละครใน PVP ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปตี Sentry Sentry ก็เป็นฮีโร่โอเคก็ตรงตามเงื่อนไข ถ้าเกิดเราเอาไปตี Silver Surfer ตี Madeline ก็เป็น Wildlife อ๋อโอเคก็มีผลนะครับ ได้ damage เพิ่ม 20%หรือถ้าเกิดเราเอาไปตีบอสใน ABX บอสใน ABX เป็น Wildlife โอเค ก็ได้ damage เพิ่มนะครับ เห็นผล เราเอาไปตีบอส Legend ก็โอเค ก็เห็นผลนะครับ เพราะว่าบอส Legend ก็เป็น Wildlife หรือว่าบอส Ultimate บางตัวก็เป็นฮีโร่ใช่ไหมหรือว่าในอนาคตอาจจะมีบอส Legend เป็นฮีโร่ก็ได้ แต่ว่านั่นแหละนะครับ มันเห็นผล แต่อย่างในกรณีของ Gear CTP of Liberation เนี่ย มันเป็นค่าสัญชาตญาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่คุณจะเอาไปตีได้ หรือว่าตัวละครที่มันจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับคุณได้เนี่ย เมื่อตีตัวละครพวกนั้นเนี่ย จะต้องเป็นตัวละครที่มีค่าสัญชาตญาณนะครับ ซึ่งตัวละครที่มีค่าสัญชาตญาณก็คือตัวละครที่เราจะเจอใน PVP นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Auto Battle Timeline Battle AC AT นะครับ หรือว่าโหมดอื่นๆที่เป็นโหมด PVP นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเราไม่สามารถใช้เกียร์ CTP of Liberation แบบไม่หลอมได้ใน Boss Legend ใน ABX ใน Dormammu เพราะว่าบอสพวกนั้นเนี่ยไม่มีค่าสัญชาตญาณนะครับ ก็คือไอ้พวกที่มันเขียนว่าตี Destruction แรงขึ้น ตี Justice แรงขึ้นเนี่ย ก็คือจะไม่ได้ส่งผลต่อ Boss Legend หรือ Dormammu หรือ ABX นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่หลอมเราจะไม่สามารถเอาเกียร์ CTP of Liberation เนี่ยไปเล่นใน PVE ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเผื่อใครสงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมมันถึงต้องแบ่งเป็น 2 บรรทัดด้วยทำไมมันไม่เขียนว่าเพิ่ม damage ต่อ Destruction Justice Order แล้วก็ Cruelty พร้อมกัน เพราะว่ามันไม่ได้ติดพร้อมกันยังไงล่ะ มันทำงานคล้ายๆกับตัวของเกียร์โลภนะครับหรือว่าเกียร์โลภหลอมแต่จริงๆเกียร์โลภธรรมดามันก็สามารถใช้ option นี้ได้แหละเห็นไหมเกียร์โลภมันก็จะมีเพิ่ม damage ต่อสายสีเขียวแล้วก็สายสีม่วง แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งอ่ะเป็นสายสีแดงกับสายสีฟ้า ก็คือมันจะไม่ได้ติดพร้อมกันนะครับ แค่นั้นเองนะครับมันจะไม่ได้ติดพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคุณก็จะตีสายสีเขียวแรงขึ้น บางทีคุณก็จะตีสายสีแดงแรงขึ้น บางทีคุณก็อาจจะนึกออกใช่ไหมมันไม่ได้ติดพร้อมกันนะครับมันไม่ได้เหมือนกับตัวของเกียร์ sup ที่ตีไวไลท์กับตีฮีโร่เนี่ยมันติดพร้อมกันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไปตีตัวละครไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกียร์ CTP of Liberation แบบไม่หลอมเนี่ยมันก็จะสามารถทำประโยชน์ให้กับคุณได้แค่ในโหมด PVP ที่คุณจะเอาไปตีกับคนอื่นนะครับที่มีค่าสัญชาตญาณ แต่ถ้าเกิดคุณเพียงแค่อยากหาเกียร์ sup ธรรมดาที่แบบไม่ได้หลอมนะ เอาไว้เล่นในบอล Legend เอาไว้ช่วยดันคะแนน ABX เนี่ยเกียร์ sup แบบธรรมดาก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ เพราะว่ามันเห็นผล มันเห็นผลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเอาเกียร์ CTP of Liberation แล้วคุณกะว่าโอเค กูจะตีบอสแรงขึ้น กูจะเพิ่มคะแนน ABX ระดับหนึ่งอะไรเงี้ย มันจะไม่เห็นผลนะครับ เพราะว่าอย่าลืมถ้าไม่หลอมไม่สามารถใช้ได้ในโหมด PVE นะครับ ไม่เหมือนกับตัวของ CTP of Insight ที่ไม่หลอมมันก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ โอเค แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เกียร์ CTP of Insight เป็นเกียร์ support ที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมคิดว่าในด้านของ PVP PVE เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างให้ต้องมาพิจารณากันในการเลือกใช้นะครับ เราต้องมาดูแบบหลอม แบบหลอมสามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อเราหลอมแล้วเนี่ยเป็นระดับ Mighty หรือ Brilliant เนี่ยสามารถ เลือกได้2 option นะครับ โดยที่ option แรกเนี่ยก็จะมีเพิ่ม HP นะครับ แล้วก็มีลด Chain Hit ที่เราจะได้รับนะครับผม option ที่2เนี่ยก็คือเพิ่ม damage ต่อตัวละครที่มี Max HP มากกว่าเรา บางคนได้ยินคำนี้หรือว่าลองอ่านดูก็แบบเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย แต่ ไม่ต้องงงนะครับ มันตรงตัวเลยนะครับ มัน straight forward เลย ก็คือเพิ่ม damage ต่อตัวละครที่มีเลือดมากกว่าเรา อะไรมีเลือดมากกว่าเราอะบอส Legend มีเลือดมากกว่าเราไหมมี บอสใน ABX มีเลือดมากกว่าเราไหมมี บอสในดอมมูมีเลือดมากกว่าเราไหมมี เวลาเอาไปเล่นใน PVP ฝั่งนู้นมีเลือดเยอะกว่าเราไหม อาจจะมีบางทีนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าตัวละครหรือว่าคนที่เราเอาไปสู้ด้วยใน PVP เนี่ยบางทีจะมีเลือดเยอะกว่าเราหรือเปล่า หรือว่าเราอาจจะมีเลือดเยอะกว่าเขา และยิ่งคนที่แบบ ไม่ได้ทำการ์ดสาย PVP อ่ะ ไอคนที่เราเอาไปตีด้วยอ่ะก็อาจจะมีเลือดเยอะกว่าเราก็ได้ เพราะว่า เขาอาจจะบิวเลือดมาเยอะกว่าเรา เขาอาจจะทำการ์ดดันเลือดเยอะกว่าเราอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเลือกใช้ option ไหนก็ แล้วแต่คุณนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น Brilliant เนี่ยมันก็จะสามารถ เพิ่มแบบ ตัวเลขให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็สามารถเพิ่มจาก 20%เป็น 27%นะครับ ซึ่งเอาจริงมันควรจะเป็น 30 ถึง 35 เลยด้วยซ้ำแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแค่ ให้แค่ 27%นั่นแหละเพิ่งเห็นเหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าจะ 30 หรือ 35%ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร ไอ option ข้างบนเนี่ยที่มันมี HP เพิ่มให้กับลด chain ที่เราได้รับเนี่ย มันจะแบบ สาย PVP จ๋าๆเลยนะครับ ก็คือลด chain hit ก็คือทำให้เราอึดขึ้นใช่ไหมล่ะ เราจะได้รับ chain hit เบาลง เพิ่ม HP ก็ทำให้เราอึดขึ้นใช่ไหมล่ะ อันนี้คือจะเป็นสายแบบ สายอึดเลยอะใครอยากได้สายอึดก็เลือก option นี้ได้นะครับ แต่ว่า ไอ้ข้างล่างอะมันน่าสนใจ เพราะว่าไอ้เพิ่ม damage ต่อตัวละครที่มีเลือดมากกว่าเราเนี่ย มันสามารถใช้ได้ทั้งใน PVP และใน PVE ใช่ครับ ทั้งใน PVP และใน PVE โอเค พูดถึง Mighty ดีกว่า เพราะว่า Mighty น่าจะสามารถเข้าถึงได้กับ ผู้คนมากกว่านะครับ คือไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดคุณคิดอยู่ก็คือถูก เอ้ย ถ้าเกิดเราใช้แค่ Mighty เนี่ยแสดงว่าพี่บอกว่าข้างล่างไม่มีผลใช่ไหมข้างล่างไม่มีผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาสมมติว่าเราเอาเกียร์ Mighty ไปใส่ให้ Valkyrie อ่ะ แล้วเราเอาไปลงบอสหรือว่าเอาไปซับใน ABX เนี่ย มันจะส่งผลแค่แบบ 20%ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ แค่นั้นเลย เพราะว่าอย่าลืมข้างล่างมันไม่ส่งผล เพราะว่าเอาไปลงบอสไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเอาไปลง PVP ข้างล่างจะส่งผลนะครับ แต่ ไอ้ข้างบนเนี่ยแหละ เป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าจะ ส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกมาใส่ของหลายๆคนนะครับ เพราะว่ามันได้ทั้ง PVP ได้ทั้ง PVE และ PVP เนี่ยมันก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเราอยากได้แบบ offensive หรือว่า defensive นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปลง PVE เนี่ย ก็คือจะต้องเป็นอันข้างล่างครับที่เป็นเพิ่ม damage 20%หรือว่า 30%แล้วแต่ว่าเรามี Brilliant หรือ Mighty นะครับ ต่อคนที่มีเลือดมากกว่าเรานะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วถ้าเกิดผมกำลังคิดว่าจะหลอมมาใช้ระหว่าง Liberation กับ Insight หลอมอะไรดี คือแน่นอนว่าหลอม Insight มันดีกว่าอยู่แล้วนะ เพราะว่าหลอม Insight เนี่ยมันจะส่งผลทางข้างล่างแล้วก็ข้างบน สมมติว่าคุณหลอมติด Brilliant เนี่ย คุณจะสามารถ ตีบอสแรงขึ้นได้สูงสุดถึง 25%และไอตีวายไลท์กับตีฮีโร่แรงขึ้นเนี่ยมันสามารถ boost up ได้ถึง 30%นะครับ คือยังไงเกียร์ Insight สำหรับสาย PVE เนี่ยมันก็จะดีกว่าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไอตัวของ Liberation เนี่ยมันก็แค่จะมาช่วยในระดับหนึ่ง คือถ้าเกิดคุณเป็นสาย PVP เนี่ยคุณจะสามารถใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าคุณจะสามารถเลือก option ไม่ว่าจะเป็นลด chain hit เพิ่ม HP หรือว่าคุณจะเอาตีเขาแรงขึ้นก็ได้ แล้วก็จะได้สามารถได้ตีเขาแรงขึ้นอีกรอบหนึ่งข้างล่าง อันนี้คือ PVP สมมติว่าคุณจะใส่ให้แบบ Molecule Man หรือว่า Beast หรือว่า Colossus ไปลง AC ลง Auto Battle อะไรเงี้ย คุณจะสามารถได้ใช้ไอ option พวกนี้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับ เพราะว่าก็คือจะมีทั้งเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม damage อีกถ้าเกิดคุณอยากได้เพิ่ม damage แบบโหเยอะมาก แต่ถ้าเกิดคุณอยากเอาไปเล่นใน PVE เนี่ย คุณจะสามารถใช้ได้แค่ไอ option หลอมข้างบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 20%หรือว่า 30%แล้วแต่คุณมี Brilliant หรือ Mighty นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าเกียร์ CTP of Insight ในโหมด PVE นะครับ แต่คุณสามารถใช้คู่กันได้ เช่นถ้าเกิดอย่างกรณีของผมอะ เวลาแบบเล่น ABX ไม่ตันใช่ไหมแต่ว่าเอ้ย แต่แบบผมมีเกียร์ sup Brilliant ใส่ให้ Dazzler แล้วอะอีกตัวหนึ่งก็อาจจะใส่เกียร์ Mighty Liberation หรือว่า Brilliant Liberation เอามาช่วยดันคะแนนก็ได้ มันก็จะไม่ได้ดีมาก แต่มันเหมือนมันก็มาช่วยเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายไปนะครับ อันนี้คือพูดถึงในด้านของ PVE นะ แต่ถ้าเกิดด้านของ PVP เนี่ย คือแน่นอนอยู่แล้ว option ข้างล่างคือมันอวย PVP มาก แต่ว่า option ข้างบนเนี่ยคุณก็ต้องเลือกเอาว่า คุณอยากให้ตัวละครเราอึด หรือว่าคุณอยากให้ตัวละครเราตีแรง เพราะว่าผมเชื่อว่าตัวละครส่วนใหญ่ ใน PVP อ่ะเราไม่แน่ใจเลยว่าตัวละครมันจะมีเลือดมากกว่าเราหรือเปล่า หรือว่ามีน้อยกว่าเรา แต่ว่า ส่วนมากน่าจะมีเยอะกว่าเราแหละ แต่ใน Boss Legend หรือว่าใน ABX ABL เราสามารถมั่นใจได้เลยว่ายังไงตัวละครก็มีมากกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดเป็นสาย PVE อ่ะต้องหลอมถึงจะสามารถใช้ได้ ถ้าเกิดไม่หลอมก็คือไม่มีประโยชน์เลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสาย PVP เนี่ยไม่จำเป็นต้องหลอมก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากแค่ได้แบบ แค่แบบอยากได้เกียร์ sup เอามาช่วยนิดนึงแบบไม่จำเป็นต้องหลอมเนี่ยก็เกียร์ CTP of Insight น่าจะตอบโจทย์คุณมากกว่านะครับ